สวัสดีครับ ผม Bell Experience นะครับ ผมไม่ได้ถ่ายคลิปมานานมากเพราะว่า เสียงของผมยังไม่หายดีครับผมเป็น ไข้หวัดใหญ่สายพันธุ์เออะไรนี่แหละ ก็ ตอนนี้ดีขึ้นแล้วแต่ว่า ก็ยังไม่ดีขนาดนั้นนะแต่ว่าต้องทำคลิปไง ทำคลิปให้คนติดตามดู วันนี้ผมจะไป เปลี่ยนน้ำมันเครื่อง 1,000 โลแรก ก็ หลังจากเปลี่ยนน้ำมันเครื่องผมก็ จะลองอัตราเร่งดูนะ ว่ามันแรงไหม นะตอนนี้ก็คือผมนัดไว้ประมาณ 10 โมง ต้องไปถึง ก่อนประมาณ 15 นาที แต่ว่าตอนผมออกอ่ะ ก็ 9:35 แล้ว มันต้องถึง 45 แต่ว่าผมเพิ่งออก 10 นาที ไปสายสัก 10 นาทีบิ๊กวิงคงไม่ว่าผมหรอกเนาะ โอเค ก็ในวันนี้ดูคลิปที่ผมขี่ไปเดี๋ยวผมก็อธิบายสิ่งที่ผมเจอมา อย่างแรกเลยก็คือ อัตราการกินน้ำมันผมเคยขี่อยู่ที่ประมาณ 70 ถึง 80 ก็ได้ประมาณเกือบ 40 โลลิตร แล้วผมก็ลองเล่นจอ TFT เนี่ยเข้าไปดูก็คือมันผมเห็นมันสามารถติด Heat Grip เพิ่มได้ด้วยครับ มันเป็นช่องเหมือน น่าต่างประเทศหรอกต่างประเทศน่าจะมี Heat Grip ให้ตัวแต่งอะไรเงี้ยแต่ที่เนี่ยไม่มี ก็เลย เป็นแค่แบบรอติดถึงจะใช้ฟังก์ชันนี้ได้อะไรเงี้ย แล้วก็ไฟแบตเตอรี่ที่มันบอกเราต้องเข้าไปในตั้งค่าเพื่อเข้าไปดูว่าแบตเตอรี่มันปกติหรือเปล่ามันจะไม่โชว์หน้าอันนั้นน่ะหรือ อาจจะเอาออกมาตั้งโชว์ก็ได้แต่ผมยังทำไม่เป็นอะไรเงี้ยก็ มันมีบอกแต่ว่ามันไม่ได้ขึ้นที่หน้าจอเราต้องกดเข้าไปดูนะฮะ แล้วก็ RoadSync นะฮะจากใจคนที่ไม่เคยใช้มันใช้โคตรสะดวกมากเลยครับเหมือนขี่รถยนต์เลย ตอนนี้ผมก็ ใกล้ถึงบิ๊กวิงแล้วอีกเนี่ยแค่อีกนิดเดียวเอง เดี๋ยวก็ผมเปลี่ยนน้ำมันเครื่อง อะไรยังไง มีค่าใช้จ่ายอะไรเดี๋ยวผมบอก แต่ผมมีคูปองอันนั้นนะคูปองที่มันบอกว่าเช็คระยะฟรีอ่ะแต่ผมก็ไม่มั่นใจว่าเช็คระยะฟรีนี่คือ ช่างแบบ ค่าช่างฟรีหรือเปล่าหรืออะไร ก็เดี๋ยวมาดูกันเดี๋ยวพอทำเสร็จแล้วผมบอกครับ โอเค ผม ทำการ เช็คระยะอะไรเรียบร้อยแล้ว สรุปแล้วก็คือคูปองนั้นอ่ะ ก็คือ ไม่ต้องจ่ายเลยสักบาท สักบาทเดียวไม่ต้องจ่ายเลยครับ คูปองที่ผมได้มา มันเหมือนกับรวม ค่าน้ำมันเครื่อง ค่ากรองน้ำมันเครื่อง แล้วก็ ไอจุกอุด น้ำมันเครื่องอะไอที่ เขาแกะก่อนเอาน้ำมันเครื่องออกข้างๆอะครับ ที่เป็นน็อตอะ โอเค ได้เวลาลองอัตราเร่งตามที่ผมบอกต้นคลิปนะว่า เปลี่ยนน้ำมันเครื่องเสร็จผมจะทดลองขับดู ว่ามันได้เท่าไหร่ แต่ว่าก็คง ทำตามสถานที่ครับว่ามันพอไปได้เท่าไหร่ ก็ไม่อยากให้มันอันตรายมาก ที่ผมจอดนี่ก็คือผมขอเช็คก่อนว่ามันปลอดภัยจริงๆ ผมเป็นคนที่ เพิ่งได้บิ๊กไบค์คันนี้คันแรก ก็คือขี่รถมา มันไม่เคยมีรถอัตราเร่งดีขนาดเนี้ย ก็เลยไม่อยากจะประมาทกับเรื่องนี้ เพราะความเร็วมันเป็นความเร็วที่ผม ไม่เคยได้ใช้เท่านี้อะครับ ก็ อาจจะดูแล้วหงุดหงิดหน่อย ผมใช้ได้ไม่เต็มที่ก็ขอโทษด้วยนะ แต่ว่าก็ให้ดูอัตราเร่งแล้วกัน นะว่าได้เท่าไหร่ ก็พอถึงประมาณ 8,000 รอบ ก็ตามที่สเปคเขาบอกอะ ช่วง 8,000 รอบม้ามันจะมาเต็มที่ ผมก็ มันก็ปื๊ดปาดขึ้นมาขนาดนี้ก็ สำหรับผม ผมก็โอเคแล้วนะ ผมบิดมาได้ประมาณ 144 ได้มั้ง ก็ ปล่อยคันเร่งแล้ว ไม่กล้าต่อละ มันยังไปต่อได้อีกแต่ผม คิดว่าข้างหน้ามันมีรถแล้วอันตราย ผมไม่ไหวว่ะ ขอบคุณทุกคนที่ติดตามกันด้วยนะฮะ ก็ ผมก็พยายามทำคลิปให้คนตัดสินใจซื้อ ให้ดูคลิปนี้ก่อนก็ ขอบคุณทุกคนนะฮะ ผม Bell Experience ขอบคุณที่ติดตามกันนะฮะ สวัสดีครับ